พันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวขึ้นได้ต่อนะคะ โดยมองในส่วนของปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ยังคงเป็นบวกต่อทิศทางการปรับขึ้นของตัว Set 50 โดยยังคงมีความคาดหวังต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ แล้วก็ ตลาดเนี่ยมีมุมมองต่อ GDP ไทยที่ดีขึ้น ขณะที่ในส่วนของข้างนอกเองเนี่ยดัชนีดาวโจนส์ของสหรัฐก็สามารถทำ New High ได้ทำให้มองว่าน่าจะเป็นแรงหนุนต่อการเข้าซื้อในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ในส่วนของรายงานตัวเลขในภาคการผลิตของจีนล่าสุดเนี่ยออกมาก็ อยู่ในระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือน ก็เป็นตัวเลขที่ดีกว่าคาด ก็เป็นแรงหนุนต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของ ตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้ด้วย แม้ว่า มองว่ายังคงเห็นการ จับตาในส่วนของการประชุม ECB ในวันพฤหัสนี้ว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะผ่อนคลายนโยบายทางการเงินลงไปอีก ส่วนค่าเงินบาทเองเนี่ยยังคงอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่านักลงทุนต่างชาติเองอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะรอในส่วนของคสช. เกี่ยวกับ
แล้วของ
การดำเนินการที่จะแต่งตั้งในส่วนของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในส่วนของคณะรัฐมนตรีใหม่ ซึ่งก็ยังคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ก็จะช่วยฟื้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติให้กลับมาอีกครั้ง ในส่วนของแรงกดดันจาก นักลงทุนต่างชาติที่ขายออกมาในส่วนของตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ที่แล้ว ก็ยังได้แรงหนุนส่วนหนึ่งเข้ามาชดเชยจากนักลงทุนในประเทศแล้วก็ในส่วนของกลุ่มสถาบันที่
เพราะว่ามัน
ยังมีแรงซื้อเข้ามามองในส่วนของแนวโน้มของ Set 50 วันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นไปทดสอบ High เดิมแถวระดับ 968 จุดอยู่ค่อนข้างมากเหมือนกันในระยะสั้น แล้วก็ในส่วนของ S50M14 เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบระดับ 963 จุดในวันนี้ จึงแนะนำให้เข้าเปิดสถานะรอง S50M14 ที่ระดับ ATO แล้วก็วางเป้าหมายทำกำไรในวันที่ระดับ 7 จุด โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 948 จุด ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ